ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธ์นะครับก็เป็นเขื่อน ที่ว่าส่งน้ำเข้าสู่ภาคกลางนะครับของบ้านเรา ก็ตอนนี้นะครับสภาพสภาวะณปัจจุบันนี้ก็คือประตูน้ำทุกบานนะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดระบายน้ำได้เลยเพราะว่าน้ำอยู่ต่ำกว่าระดับของ ของสติงเลย์ แต่ว่ามีบานหนึ่งนะครับที่เขาพยายามอยู่ นะครับเขาพยายามที่จะ เปิดโดยการใช้ระบบการลักน้ำครับ แต่ก็เป็นความพยายามนะครับเพื่อที่จะช่วยช่วยเหลือเกษตรกร มันมีแค่สองท่อนะลำพังดูดกันแป๊บเดียว ไล่เดียวนี่ก็หมดแล้วฮะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังนะครับด้านหลังนี้มัน นั่นนะครับ ตอนนี้น้ำไม่สามารถที่จะเคลื่อนผ่านได้เลยนะมันจะมีเป็นเพียงช่องร่องน้ำเล็กๆนะฮะ คือผมเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วครั้งหนึ่งก็เคยมาตอนที่มันล้นสติงเลย์เลยนะฮะล้นล้นแบบทุก เปิดประตูทุกบาน วันนี้ก็มาในวันที่เขาปิดประตูทุกบาน ครับความรู้สึกมันก็ต่างกันลิบลับเลย นะครับ ก็ดูกันต่อไป ว่าวิกฤตนี้มันจะผ่านพ้นไปยังไง